ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็คือ ID หลักของผมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะพามาดู ID นะครับ แล้วก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคนโค้ดใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็โค้ดที่ยังสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมไม่ได้ว่าง มาทำคลิปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงเซิร์ฟเวอร์ 551 แล้วนะครับ ทุกคนก็อีก 4 เซิร์ฟเท่านั้นนะ ผมก็จะได้ทำการลงเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับ ก็ เหมือนมีอาจารย์เจมส์ด้วยนะครับ ที่จะไปเซิร์ฟเวอร์ 55 นะ อย่างเป็นที่แน่นอนนะ เห็นอาจารย์ทำคลิปอยู่นะครับ ทุกคนอาจารย์เจมส์ทำคลิปอยู่นะ ก็ว่าแจก ID 540 นะครับ เพื่อไป 555 นะ ก็ ก่อนที่จะไปดูอะไรก็มาขอแจกโค้ดก่อนนะครับทุกคน โค้ดใหม่ล่าสุดก็เป็น OPM AUG AUG 8 นะทุกคนเอา ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ยได้ตัวแดงมา1ใบนะ ได้เพชรมา200นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน แล้วก็มีโค้ดที่ยังใช้ได้ก็มันเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่า OPM Go ยังใช้ได้ไหม ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็ OPM FIFA ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอา OPM 2023หรอ 08ปะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนที่โค้ดที่ยังสามารถใช้ได้นะ แล้วก็โค้ดใหม่ล่าสุดนะครับทุกคน ก็มาดู ไอดีผมกันนะครับซึ่งได้เปิด
僕は自分の街さえ。
それと俺はボホイではなく
เมทัลไนท์มาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็เป็น4ดาวเหลืองตอนนี้2ดาวม่วงนะ
メタルナイト。
เพราะว่า น่าจะขึ้น3ดาวม่วงได้อยู่แหละ แต่ว่าขาดอันนี้เยอะมากๆนะทุกคนก็เลย ยังไม่ได้ขึ้นนะว่า
それと俺はボホイではなく
ทีมผม ฮีโร่ค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนไม่เยอะแหละทั้งหมดเลยละกันดู
メタルナイト。
ฮีโร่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 
それ
ほん
ฮีโร่มีแค่
光れ。
ร่วงอสุราคาบุโตะคนเดียวตัวเดียวนะครับ ทุกคนที่เป็นปีศาจนะครับ ทุกคนก็เลย สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ
それと
僕は自分。
แยก 3ดาวนะน่าจะต้องรี
ほんと、私がいないとダメね。
ฟูบุกิมาใส่นะจริงๆอ่ะเพราะว่าฟูบุกิไม่
それと俺は
ほんと、
ได้อยู่ในทีม PVP แล้วนะแต่ยังอยู่ทีมดันพลังอยู่นะครับ
私がいないとダメね。
ตอนนี้นะก็
この俺。
ほん
เรื่อยๆนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะ
それと俺は
と、
อ่ะพูดแล้วก็
私
เดี๋ยวขอดูเมทัลไนท์นะ3 ดาวม่วงมันบวกอะไรนะ
それと俺はボホイではなくメタルナイトだ。
3ดาวม่วงระดับเพิ่มคี10เปอร์นะทุกคนอ่ะเราก็รีดาวม่วงของฟุไปเลยนะไหน ฟุ
ほんと、
แล้วก็ขออนุญาตรีโอ้โห200เลยเหรอ
私がいないとダメね。
แรงเหมือนกันนั่นเนี่ย แล้วเราก็มาอัพ
それと俺はボホイではなく
ให้เมทัลไนท์เลยนะทุกคน
メタルナイトだ。
ให้ขึ้น3ดาวม่วงนะ อะปึ๊บปึ๊บอะปึ๊บปึ๊บอะปึ๊บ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 ปึ้ม โอเค เราก็เปิดไปอีกเพิ่มมาอีก 10,000นะทุกคน
俺は新兵器の実験のために来ただけだ。
僕は自分の街さえ守れればいいから。
ยิงอัพ หมาไปแล้วอะ <laughs> ว่าจะเอาหมาขึ้น4ดาวม่วงก่อนนะ แต่
ほんと、
ดูจากทรงละ
私がいないとダメね。
อู้ลดมาเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ก็ขออัพคืนนะ ขออัพคืนเป็น2ดาวม่วงละกันสำหรับฟุนะ ตอนแรกไม่รู้ว่าพลังเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่ามันลดมาเยอะมากๆนะ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ปะปะอุลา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 โอเค เพิ่มอีก4,000กว่า
地獄の吹雪
ปึ๊บ
と言った方がわかるかしら。
โอเค ก็ได้ประมาณ2ดาวม่วงนะ ปึ๊บ โอเค ก็ทีมก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับทีม ดันพลังนะ ส่วนทีม PVP นะครับ แฟตจะมาแทน
地獄の吹雪
ฟุแล้วก
と言った方がわかるかしら。
็ แทงท็อปมังสวิรัตจะมาแทนด้วงนะครับทุกคนแทนด้วงแทนนะ แล้วก็ตัวหลักก็
それそれと
มี 3ตัวนี้นะ
僕は
แล้วก็ 4ตัวนี้นะ
それ聞かれなかったからだ。
ก็คือ buff speed
怪人どもが。
คอตัว damage เดี่ยว
それと俺は
僕は自分
เอ้ยตัว damage หมู่แล้วก็ตัว
それと
僕は自分。
damage เดี่ยวนะครับ
それと俺はボホイで聞かれなかったからだ。
ตอนนี้นะ อันนี้มันอัพได้หรอ เดี๋ยวสายพลัง
ほんと、
ว่าอัพให้ฟุน่าจะดีกว่ามั้ง
私がいないとダメね。
ว่าฟุก็ยังจะเล่นได้อยู่แหละสำหรับฟุบุกินะเอา
聞かれなかったからだ。
อย่าเพิ่งอัพแล้วกันตรงนี้
怪人どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー協会。
มา
それと俺はボホイではなくメタルナイトだ。
ขาดอีกหนึ่งค่อยว่ากันนะสำหรับตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดู PVP นะครับทุกคน PVP นะ ก็ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่5นะครับ สู้ใครก็ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า เขาโหดเกินนะครับทุกคน เขา สู้คนอื่นไม่ได้จริงๆ อ่ะ ขอลองดูกับอันดับ4นะทุกคนรอดูนะ ผมสู้เขาไม่ได้ดูตัวเขาอย่างครบนะทุกคนมา ขอลองดูนะ ปึ๊บ จะชนะไหม เนี่ยไม่ชนะนะครับทุกคนก็อันนี้อยู่ที่เมทัลไนล้วนๆเลยนะทุกคน ถ้าเมทัลไนใครเปิดแล้วก็ ulti stun นะ stun ได้ดีกว่าก็ เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบไปนะ แล้วก็เขามีโกลิบาสด้วยนะ ซึ่งเมทัลไนมัน ไม่ได้กันโกลิบาส ถึงกับ 100% นะ อีกอย่างเขามีอะตอมิกร่าง SSR บวกด้วยนะครับทุกคน โอ้โห คนนี้คือครบเครื่องมากนะ มีซอมบี้แมน SSR บวกด้วยก็คือ สู้ไม่ได้ อาจจะดูแค่ตัว อันดับที่เราสู้ได้นะ คนนี้ก็น่าจะสู้ไม่ได้เหมือนกัน คนนี้ ส่วนแฮมคนนี้ ขอลองดูหน่อยนะว่าจะสู้ได้ไหมเพราะว่าตอนแรกผมน่าจะอยู่อันดับ2นะถ้าจำไม่ผิดอะนะ ผมน่าจะอยู่อันดับ2นะไม่รู้ว่าโดนใครตบลงมานะ ขอเป็นดูเลยนะเพราะว่าเขาไม่มีคอด้วยนะก็ถือว่าจะได้เปรียบ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะ เปิดก่อนก็ไม่ได้ค่อยเอ้ยไม่ใช่เขาไม่มีคอก็ไม่ค่อยได้เปรียบเอ้ยไม่ใช่เขาไม่เรามีคอแต่เขาไม่มีคอก็ไม่ได้อันนี้ได้เปรียบขนาดนั้นนะเพราะว่า มันแรงเกินอะเมทัลไนท์อะแต่ว่าถ้าผม stun เมทัลไนท์เขาได้ก็ถือว่าดีโอ้โหแต่ถ้าเขา stun เมทัลไนท์ผมได้ก็ยาวอยู่นะ มาตะกบไปปั๊ม100,000หรอ 70,000เองโคตรเบาอันนี้เป็นการไล่โจมตีนะ ฝั่งเขาก็ไล่โจมตีส่วนมาเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็คิงเอนจินไปนะไม่มี damage แต่โดนยิงไปมี damage นะจ้า1 ล้านเลยนะ บริบัติก็ได้ตีธรรมดานะครับเพราะว่าโดนคิงผมตัดลูกไฟไปนะก็ว่าอยู่แต่เมทัลไนท์ได้ยิงมานะปุ้มปุ้มปุ้ม12 ล้าน damage นะทุกคนแฟดประกายแสงตายไปเลยนะแล้วก็ไอตัวแทงท็อปมังสวิรัติก็ผมยิงส่วนขึ้นกลับไป18 ล้านนะ ดู แล้วก็หมาตะกบไปปุ๊บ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 ติดโลเกเร็วกันชุบนะติดโลที่มัน ได้จากอะไรใหม่ๆนี่แหละจำไม่ได้ละ
みんなが俺の肉体を見ている。
จากที่ให้อัพตรงตะเกียแล้วมันจะได้โล่ของเกเรวกันชุบมานะทุกคนแล้วก็โดนยิงไปนอนเทงเตงแล้วก็เมทัลไนท์ก็ยิงอีกเป็นการไล่โจมตีเข้าไป
見ている。
stun 2สยองขวัญก็คือไม่ได้เล่นไม่ต้องเล่นแล้วก็โดนยิงไปนะ ก็ยิงสวนขึ้นกลับไปอีกรอบ2,400,000 damage ติด stun แล้วก็หมาขอ ตีหน่อยครับปั๊ม3,200,000เองเหรอโอ้โหโคตรจะเบาแล้วก็ยิงไปอีกโอ้โหบึ้ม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  แล้วก็คิงเอนจินไปจังหวะนี้ ก็มาเล็กจู่โจมปึ๊บปึ๊บเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็มาเล็กจู่โจมไปปึ๊บปึ๊บอีกโอ้โห2รอบติด ก็คิงเอาอีกแล้วนะคิงเอนจินไปอีกรอบปึ๊บ โดนไล่ยิงไปโดนพิการเหรอพิการมันคืออะไรวะ stun เหรอ ไม่น่าใช่นะแล้วก็เมทัลไนท์ก็ยิงยิงยิงไปอีก stun อีก stun แล้ว stun อีก stun เรื่อยๆไปนะทุกคนก็คือมัน ชนะอยู่แล้วนะ ถ้าโดน stun ก็โดน stun ไปอีกรอบก็แล้วกันนะ <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ติดหลบหลีกเยอะนัก3 ล้าน 9เอ้ย3 ล้านเองเหรอ ไม่มาเพราะบ้านเมนเราเป่าจังเลยเพราะว่าย้ายของไปให้เมทัลไนท์หมดแล้วนะ <laughs> ของที่อยู่กับหมาเพราะบ้านแมนก็คือย้ายไปให้เมทัลไนท์หมดแล้วนะ คิงเอนจินไปอีกแล้วทุกคน ยิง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  มาเล็กจู่โจมไป มันเป็นแค่ไล่โจมตีทุกคนมันก็เหมือนเดิมนะขอกดข้ามไปเลยนะ ปึ๊บ ผมก็ได้ขึ้นมาอันดับ2แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันดับ1นะทุกคน อันดับ1เนี่ยโอ้โห ถึงเขาไม่มีคอม้าแต่ตัวเขาครบ ค่อนข้างที่จะครบอยู่ซอมบี้แมนเขาโหดมากนะครับสำหรับคนนี้นะทุกคนซอมบี้แมนคือตึงตึงตึงแบบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย แล้วก็มีด้วงด้วยนะด้วง ซึ่งทำไมผมไม่เล่นด้วงนะครับทุกคนทุกคนอาจจะสงสัย ด้วงมันอยู่ในคออัศวินมันไม่สะท้อนนะครับทุกคนเม็ดเจมอ่ะมันไม่สะท้อนนะ ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับสำหรับด้วงนะ แต่เขาทำไมเขาถึงเล่นเขาอยู่ในคอปู่บอมนะครับ ซึ่งมันยังสะท้อนอยู่นะมันยังสะท้อนแรงด้วย ตบทีก็คือตายเองอ่ะนี่แหละนะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่เอาด้วงเข้าแล้วก็เขาถึงมีด้วงนะมาขอลองกับอันดับหนึ่งนี่ยังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะแต่ขอลองหน่อยเอ้า ดันไหวอะไรวะเนี่ยปกติสู้แทบเป็นแทบตายสู้เขาไม่ได้ ทีนี้ดันไหวเฉยมาดูนะครับว่าทำไมผมถึงไหวนะเขามีตัว speed 3ตัวนะครับทุกคน <laughs> มีตัว buff speed แค่แต่มีตัว buff speed 2ตัวนะผมโซนิกเขายังไม่5ดาวนะ ก็โอ้โหดู ตะกี้อะใบมีดหมุนวนอะตัว แพงทอมมังสวิรัตผมตายเลยอะคิดดูแล้วกันแล้วก็เมทานายผมก็ยิงไปปึ้ม stun ข้างล่างนะทุกคนแล้วก็คิงเอนจินไปลดโล่นะ แล้วก็มาหมาก็ตะกวัดตะกวัดตะกวัดปึ้ม ไปนะแล้วก็เมทานายก็ยิงสวนคืนกลับมาเหมือนกันนะทุกคน stun แถวกลางนะแล้วก็โซนิกฝั่งสี่เงามานะครับทุกคน 1,500,000 damage นะระเบิดไปอีกแรงเว่อร์ โดนต่างคนต่างยิงไปนะแล้วก็เมเทิลไนท์นะครับทุกคนแล้วก็ยิงไปนะ14 ล้าน damage นะแต่ติดหลบหลีกนะที่ระเบิดนะแล้วก็ผมก็ยิงสวนคืนกลับไป21 ล้าน damage นะติด stun ไป4ตัวนะทุกคน นี่ยังไม่อาวุธ3ดาวนะเนี่ยแล้วก็หมาก็ตะกวัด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 ไปแบม24 ล้าน damage เหมือนกันนะโอ้โหแรงพอๆกันเลยแล้วก็ อสุราโบโตมา1,700,000 damage นะก็หิวเลือดให้ตัวเองเข้าไปนะแต่ซอมบี้แมนติด stun ตัวแบกของเขานะตัวนี้เลยโอ้โหโคตรแรงอ่ะผมแบบ ทำไมมันจะเวอร์ขนาดนั้นอ่ะซอมบี้แมนอ่ะแรงจัดๆเลยนะผมยอมรับเลยคนนี้โคตรตึงยิงไว้ stun เมทัลไนท์อีกแล้วลบโลไปอีกโอ้โหตึงๆเต็มคาราเบลแล้วก็มา ตะกวัดตะกวัดแบบบึ้มไม่เข้านะติดโล่เพราะว่าค่อนข้างที่จะเบาด้วยแหละแล้วก็คิงเอนจินไปอีกลบโล่ไปอีกเปล่าไม่ลบนะทุกคนเหมือนจะลบเหมือนมันจะลบได้แค่3ตัวมั้งถึงจะไล่ ulti ไปอีกก็ตามนะแต่ก็ยิงไปอีกจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปึ้ม11 ล้าน damage นะเหลือซอมบี้แมนกับหมาเอ้ยไม่ใช่ ด้วงไม่ล่ะด้วงมัน ติดโลโอ้โหสะท้อนมาตึงๆเต็มคาราเบลแต่มี skill rune นะแล้วก็ยิงขีปนาวุธไปอีกรอบ stun ไปอีกรอบไม่ต้องออกไม่ต้องออกเลยทีนี้อัดไปเนี่ยอัดอยู่นะแล้วก็หมาก็ขอตะขวดไปอีกรอบ เรียบร้อยเน้นๆเต็มคาราเบลแล้วก็หมาเหล็กจู่โจมไป มาใน turn ที่3นะดูนะบึ๊บ มาเหล็กผมจะตายเลยนะทุกคนโอ้โหระเบิดโคตรแรงต้องไปดูของซอมบี้แมนเขาแหละ โคตรโหดอะแล้วก็เมทัลไนท์ผมยิงไปอีก stun อีกรอบนะ <laughs> แล้วก็คิงเอนจินulti ไป ไล่โจมตีไปปุ๊บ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  แบมโอเค แล้วก็ยิงยิงยิงไป เมทัลไนท์ก็ไม่ได้ออกนะเพราะว่าติด stun นะ คิงเอนจินผมก็คิงเอนจินไปอีกรอบนะทุกคนแล้วก็ ยิงขีปนาวุธไป ปึ้มติด stun อีก2ตัวนะหมาก็ขอตะขวดหน่อยละกัน แกม7,500,000 damage โดนสะท้อนมาคิงนอนเทียงเตี้ยงแล้วอู้สุโคซูซี่เลยนะครับทุกคนคือซูซี่จะจัดโอ้โห ระเบิดเอ้าเหลือแค่หมาโอ้โหสรุปหมาแบกแล้วเนี่ยโอ้โห หมาฟอร์บ้านแมนแบกเหรอนึกว่าไอ้นี่แบกนึกว่าเมทัลไนท์จะได้แบกตุ้มไป หมาบอกมาดิ1-2 1-2วันที่ไหน1-2วันที่ไหน หมาฟอร์บ้านแมนลูกเลือบตะขวดไปจังหวะนี้อ่ะนอนเทคเต้งไปครับ ติดโลด้วยแล้วก็นอนเทงเต้งไปแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาหลบหลีกหลบหลีก หลบหลีกแต่ระเบิดหลบหลีกอีกโอ้โห หมาสุดยอดเลยหมาพ่อบ้านแมนโอ้โหกูรักมึงก็วันนี้แหละหนูเอ้ยเอาตะขวดตะขวดไปปื้มไปอีก ตัวแบกที่แท้ทรูก็ว่าอยู่ทำไมชนะ stun ปะเนี่ย เรียบร้อยหมาโดน stun ชนะได้ไงวะเนี่ย ชนะได้ไงวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยหลังจาก turn ที่5มันไม่ stun แล้ววะหลบหลีกหลบหลีกโอ้โหหลบหลีกอีกแล้วแล้วก็ระเบิดหลบหลีกอีกโอ้โห หมาโคตรตึงโคตรอันตรายหมาลูกลืบ บึ้มไปจังหวะนี้ไม่เข้าจะบอกนะว่าใน turn นี้มันยัง stun อยู่ไม่ stun แล้วใช่ไหมโอเคหลังจาก turn ที่5มันไม่ stun มาเรียบร้อยหมาบอกขอตะขวดคืนหน่อยนะอ่ะปึ๊บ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 นอนไปซัก ปึ้มแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาอีกรอบ น่าจะถึง turn ที่10เลยมั้งเนี่ย แล้วก็โดนผมก็ยิงไปแต่หลบหลีกนะแล้วก็โดนยิงมาผมก็หลบหลีกเหมือนกันไม่ต้องห่วงแล้วก็ต้องต่อยไปอีกรอบ ปึ้มเป็นการไล่โจมตีนะโอ้โหมาเดี๋ยวชนะได้ไงวะเนี่ยเอาดี เอาดีเอาดี โอ้โห เดี๋ยวมันชนะได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นแบบโกหกหรือเปล่าแต่ว่าแหละ ระเบิดไอ้ไม่ได้ระเบิดโอ้โหยังฟื้นขึ้นกลับมาอีกหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกไม่เข้าหลบหลีกอีกโอ้โหระเบิดอุ้ยบีโลโอ้โห เดี๋ยว ขอไอ้นี่ก่อนบึ้มขอไอ้นี่ก่อนขอได้รูปไว้ก่อนโอ้โหใครเห็นก็ว่าตายครับใครเห็นก็ว่าแพ้ครับช็อตนี้ ขอไอ้นี่ก่อนเอาทำปกคลิปเอาทำปกคลิป <laughs> ใครเห็นก็ว่าตายครับทุกคน หมาก็ขอตะขวดคืนฮิวฮิวฮิวขึ้นมาซอมบี้แมนก็นอนเท่งๆไปแล้วแล้วก็หมาพ่อบ้านแมนก็ขอ อีกรอบละกันแต่ยังติดโลอีกโอ้โห ถึง turn ที่10แน่นอนจังหวะนี้แล้วหมาพ่อบ้านแมนก็หวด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 ไปบึ้มไม่เข้าเป็นการไล่โจมตี
ミサイル発射。
เขาก็ยิงสวนคืนกลับมาโอ้โหแบบ อะไรวะเนี่ย เลือดเลือดเลือดจะรับฝั่งตอนนี้จาก 1-2 ตอนนี้กำลังจะชนะไปแล้วแล้วก็มาพ่อบ้านแมนขอหน่อยละกันนะ ปั๊มจะบอกนะว่ายังติดโลโอเคเรียบร้อยโอ้โห หมาพ่อบ้านแมนโคตรแบก <laughs> แบกแบบแบกแบบแบกจัดแบกแบบโอ้โห รุ่นเลยคือตะกี้นี่รุ่นเลยนี่ รุ่นเลยนี่ตะกี้คือรุ่นเลยนี่ <laughs> โคตรมันโคตรอันตรายเลยนะทุกคน ก็คนนี้ก็ตึงมากๆนะทุกคนตึงน่าจะไม่มีใครสู้ได้แล้วมั้งตอนนี้เพราะว่าอันดับหนึ่งก็น่าจะสู้เขาไม่ได้ละพลังอันดับหนึ่งตอนนี้ผมจากพลังอันดับ3ก็ตกมาเป็นอันดับ5แล้วนะครับทุกคนมีพลังแค่8,850,000เองนะ คนอื่นอู้หู10 ล้านกันหมดแล้วอ่ะทุกคนดู10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้านคนนี้ก็9,200,000เนี่ยคนนี้ตอนแรกอยู่ อันดับอย่างไกลอยู่ๆจาก ไอเมทไนมาแซงผมเฉย <laughs> แซงผมเฉยเฉยเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ ศึกดวลนะผมก็ไม่ได้แซมมานะครับผมก็แพ้นะเพราะว่าผมอยู่ฝั่งปีศาจนะอันนี้ก็ ตกตั้งแต่รอบ32ทีม <laughs> โคตรตึง ส่วนฝั่งฮีโร่ก็เป็นคุณโกคูนะครับชนะคุณ NOPP มาได้นะผมก็อยากมาอยู่ฝั่งฮีโร่นะ เพื่อจะมีโอกาสที่จะได้แซมนะครับทุกคน แต่ก็อยู่ๆผมไปปีศาจยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ดีสายฟรีผมก็มา ฝั่งฮีโร่นะแต่ก็แพ้คนนี้เหมือนเดิมเพราะว่าคนนี้ก็ตึงอยู่ มีซอมบี้แมนด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับตึงๆเตรียมคารา เบลกันเลยทีเดียว <laughs> แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
僕は自分の街さえ守れればいいから。
ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็
それと俺はボホイではなくメタルナイトだ。
ใกล้จะถึง 50,000 sub แล้วนะครับทุกคนก็ ใครที่ <laughs> ก็อยากให้เสียสละเวลากด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนอีกแค่ไม่กี่ sub นะ700 600นี่แหละ600กว่า sub นะทุกคนก็จะได้ไอ้นี่มาแล้วนะก็จะถึง 50,000 sub ไม่ใช่จะได้ดิถ้าใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ละได้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ของก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยนะอันนี้ก็เปิดแค่ตรงนี้เนี่ยนี่ก็ยังไม่ได้เปิดสักอันเลยนะเพราะว่ามันใช้การ์ด เยอะนะซึ่ง เซิร์ฟใหม่ๆอย่างผมก็ไม่ค่อยได้มีการ์ดเยอะขนาดนั้นนะแล้วก็อาวุธก็2ดาวเนี่ยอันนี้ก็2ดาวเหมือนกัน รออาวุธ3ดาวอยู่นะตอนนี้แล้วก็โจมตีอัตราคีโจมตีผลต้านทานโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตี HP เปอร์เซ็นต์นะซึ่งหาโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มัน ยากนะสำหรับ ID ผมคือเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวนะอันนี้ก็โจมตีผลต้านทานถ้าเป็นโจมตีอัตราคีหรือว่า damage คีก็โอเคนะหรือว่าอัตรา damage อ่ะก็โอเคนะอันนี้ก็ช่างมันค่อยหาไปเรื่อยๆนะค่อยมาเปลี่ยนแล้วก็ตรงนี้เป็น โจมตีโบนัส speed HP นะครับอันนี้ก็อัตราลด damage อัตรา damage อัตรา damage พลังโจมตีพลังโจมตีอันนี้สวยนะผมว่าสวยมากเลย แล้วก็อันนี้ผลแม่นยำพลังโจมตีพลังโจมตีพลัง HP นะครับทุกคนแล้วก็มีพลังโจมตี2เนี่ย พลังโจมตีล้วนเลยนะแล้วก็ พลังโจมตีอยู่ที่320,000เอ้ย3 3ละเอ้ย372,202นะครับทุกคนแล้วก็มี HP อยู่1,231,560นะก็ประมาณนี้นะ status ก็ไม่ได้โหดนะเพราะว่าผมจะที่ ผมมันไอ้นี่นะเซิร์ฟ536นะครับก็ไม่ได้เปิด นานขนาดนั้นนะแต่ก็นานอยู่แหละสัก 3-4 เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ก็ยังไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ